วันนี้จะมาชวนฝึกพูดฝึกใช้ 10 คำที่ต้องเป็นพหูพจน์เสมอ และคนส่วนใหญ่มักจะใช้ผิด อาจจะเป็นเพราะยังไม่รู้มาก่อนนะครับ วันนี้อยากให้ลองฝึกพูดออกเสียงตามไปด้วยกัน ผมจะมีตัวอย่างประโยคง่ายๆให้ แล้วก็มีคำแปลให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ วันนี้มีทั้งหมด 10 คำนะครับ คำแรกแว่นตา ขึ้นต้นด้วย G ครับ Glasses glasses แว่นตา glasses ส่วนคำว่า glass นะครับที่ไม่มี es เนี่ยจะแปลว่าแก้วน้ำหรือว่ากระจกใสนะครับ ถ้าแว่นตาเนี่ยต้องเป็นพหูพจน์คือ glasses นะครับ ตัวอย่างประโยคครับ มีใครเห็นแว่นตาฉันไหม พูดว่า Did anyone see my glasses? Did anyone see my glasses? มีใครเห็นแว่นตาฉันไหม Did anyone see my glasses? Did anyone นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ มีใครเห็นเสื้อของฉันไหม Did anyone see my shirt? Did anyone see my car? นะครับ Did anyone see my glasses? มีใครเห็นแว่นตาฉันไหม ถ้าตอบว่าเห็นนะ มันอยู่ทางนี้ ตอบว่า Yes, they're over here. Yes, they're over here. มันเป็นพหูพจน์ใช่ไหมครับ ต้องใช้ they ตรงนี้มาจาก they are นะครับ เขียนติดกันตัวย่ออ่านว่า they're. Yes, they're over here. Over here ก็คืออยู่ทางนี้นะครับ อาจจะอยู่ไกลจากคนพูดนิดหนึ่งก็บอกว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอ่ะนี่ไงคือเวลาส่งของให้คนอื่นนะครับ พูดว่า Here you go. Here you go. Here you go. Here you are ก็ได้นะครับ Here you are. Here you go เวลาส่งของให้กับคนอื่นนะครับ อ่ะ นี่ไง Here you go. เห็นนะ มันอยู่ทางนี้ Yes, they're over here. Here you go. คำต่อมาเสื้อผ้า เป็นพหูพจน์นะครับ ขึ้นต้นด้วย C clothes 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 อันนี้แปลว่าเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ากระโปรงกางเกงต่างๆนะครับ เรียกว่า clothes ส่วนคำเอกพจน์นะครับ อ่านว่า cloth cloth แปลว่าผ้านะครับ เป็นชิ้นหรือเป็นผืนนะครับ หรือเป็นเศษผ้าต่างๆ เรียกว่า cloth แต่ถ้าหมายถึงเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ต้องเป็นพหูพจน์ พูดว่า clothes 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 เสื้อผ้า clothes มาลองแต่งประโยคกัน ฉันจะไปหาซื้อเสื้อผ้าสักหน่อย ภาษาอังกฤษพูดว่า I'm going to buy some clothes. I'm going to buy some clothes. เธออยากไปด้วยกันไหม พูดว่า Do you want to go? Do you want to go? หรือสามารถพูดแบบเป็นภาษาพูดนะครับ จาก going to จะกลายเป็น gonna และ want to จะกลายเป็น wanna ตัวอย่างเช่น I'm gonna buy some clothes. I'm gonna buy some clothes. Do you wanna go? Do you wanna go? เอาสิ น่าสนใจเหมือนกัน ตอบว่า Yes, that sounds good. Yes, that sounds good. หรือว่าพูดสั้นๆอีกนะครับว่า Sounds good. Yes, sounds good. น่าสนใจเหมือนกันนะ เอาสิ น่าสนใจเหมือนกัน Yes, that sounds good. Yes, sounds good. คำต่อมาหูฟัง ขึ้นต้นด้วย h เป็นพหูพจน์นะครับ Headphones headphones หูฟัง headphones ขอยืมหูฟังของเธอได้ไหม ภาษาอังกฤษพูดว่า Can I borrow your headphones? Can I borrow your headphones? สังเกตนะครับว่าเป็น can I เพราะว่าเป็นคำติดกันนะครับ เป็นคำเชื่อมนะครับ Can I borrow your headphones? ถ้าเกิดจะให้สุภาพมากขึ้นก็พูดว่า Could I borrow your headphones? Could I borrow your headphones? ตอบว่าได้สิ อ่ะ เอาไปสิ ภาษาอังกฤษพูดว่า Of course. Of course คือได้สิ แน่นอนนะครับ เอาไปสิ ก็คือประโยคที่เป็นการส่งของบางอย่างให้นะครับ There you go. Of course, there you go. Of course, there you go. ได้สิ เอาไปสิ Of course, there you go. ต่อมาชุดนอน ภาษาอังกฤษคือ pajamas pajamas อันนี้เป็นพหูพจน์นะครับ เติม s นะครับ เพราะว่ามี 2 ชิ้นนะครับ กางเกงกับเสื้อที่เข้าชุดกันนะครับ pajamas pajamas มาลองแต่งประโยคกัน คุณชอบใส่ชุดนอนไหม พูดว่า Do you like to wear pajamas? Do you like to wear pajamas? คุณชอบใส่ชุดนอนไหม Do you like to wear pajamas? ถ้าตอบว่าชอบสิ ฉันชอบมาก ภาษาอังกฤษพูดว่า Yes, I love them. Yes, I love them. ฉันใส่ทุกคืนเลย พูดว่า I wear them every night. I wear them every night. Yes, I love them. I wear them every night. คำต่อมากางเกงขาสั้น ภาษาอังกฤษคือ Shorts shorts มี s นะครับ เป็นพหูพจน์ เพราะว่ามีขาซ้ายกับขาขวานะครับ กางเกงขาสั้นใช้คำว่า shorts shorts ถ้าจะถามว่าใส่ขาสั้นไปทำงานได้ไหม พูดว่า Can I wear shorts to work? Can I wear shorts to work? ฉันใส่ขาสั้นไปทำงานได้ไหม Can I wear shorts to work? ถ้าตอบว่าไม่ได้นะ พูดว่า No you can't. No you can't. นอกจากว่าคุณจะทำงานที่บ้าน พูดว่า Unless you work from home. Unless you work from home. No you can't unless you work from home. ไม่ได้นะ นอกจากว่าคุณจะทำงานที่บ้านแบบนี้นะครับนะใส่กางเกงลายจุดทำงานที่บ้านได้ No you can't unless you work from home. กางเกงขายาวบ้าง ขึ้นต้นด้วย P ครับ Pants pants เหมือนเดิมนะครับ มี s เป็นพหูพจน์ เพราะว่ามีสองข้างนะครับ กางเกงขาซ้ายและขาขวานะครับ Pants กางเกงขายาว pants เธอชอบกางเกงหรือกระโปรงมากกว่ากัน ภาษาอังกฤษพูดว่า Do you prefer pants or skirts? Do you prefer pants or skirts? เธอชอบกางเกงหรือกระโปรงมากกว่ากันนะครับ Prefer ก็คือแปลว่าชอบอะไรมากกว่านะครับ ระหว่างกางเกงหรือกระโปรงนะครับ Do you prefer pants or skirts? ถ้าตอบว่าฉันชอบกางเกงมากกว่า พูดว่า I prefer pants. I prefer pants. แต่ฉันต้องใส่กระโปรงไปทำงาน พูดว่า But I have to wear skirts to work. But I have to wear skirts to work. ฉันชอบกางเกงมากกว่า แต่ฉันต้องใส่กระโปรงไปทำงาน I prefer pants, but I have to wear skirts to work. คำต่อมาถุงมือ ภาษาอังกฤษคือ Gloves gloves อ่านว่า gloves นะครับอาจจะชินกับว่า glove นะ ผมก็โตมากับคำว่า glove นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่านว่า gloves แล้วก็มี s นะครับ เพราะว่าเป็นพหูพจน์ถุงมือก็มีสองข้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมีสองข้างนะครับ gloves gloves มาลองแต่งประโยคกัน ช่วยส่งถุงมือมาให้หน่อยได้ไหม ภาษาอังกฤษพูดว่า Can you pass me the gloves? Can you pass me the gloves? Can you pass me นะครับ หมายถึงเป็นประโยคที่เราอยากขอให้เขาเนี่ยส่งอะไรบางอย่างมาให้เรา เช่น บนโต๊ะอาหาร ช่วยส่งเกลือให้หน่อยได้ไหมนะครับ Can you pass me the salt? Can you pass me the salt? อันนี้นะครับ ช่วยส่งถุงมือมาให้หน่อยได้ไหม Can you pass me the gloves?
อ่ะ เอาไป อันนี้เป็นประโยคที่เวลาส่งของให้คนอื่นนะครับ อ่ะ เอาไป พูดว่า Here you are. Here you are. เรากำลังส่งถุงมือให้นะครับ เมื่อกี้เขาขอถุงมือใช่ไหม ก็ส่งถุงมือให้ พูดว่า Here you are. อ่ะ เอาไป Here you are. คำต่อมาก๋วยเตี๋ยวนะครับ ภาษาอังกฤษคือ noodles มี s นะครับ noodles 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 ก๋วยเตี๋ยว noodles มาลองฝึกแต่งประโยคกัน คุณจะเอาเส้นบะหมี่หรือเส้นมาม่า ภาษาอังกฤษพูดว่า Would you like egg noodles or instant noodles? Egg noodles ก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีไข่ผสมนะครับ ก็คือเส้นบะหมี่นั่นเอง ส่วน instant noodles ก็คือเส้นมาม่านะครับ หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะครับ Instant noodles, egg noodles. Would you like egg noodles or instant noodles? ฉันเอาบะหมี่หมูแดงนะครับ พูดว่า I'd like egg noodles with red pork. I ตรงนี้นะครับ I แล้วก็ apostrophe d นะครับ มาจาก I would like เป็นประโยคที่ค่อนข้างสุภาพนะครับ แต่ว่ามันยาวก็เลยย่อเป็น I'd like ฉันอยากได้ egg noodles บะหมี่ with red pork ที่ใส่หมูแดงนะครับ red pork pork แปลว่าเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูสีแดงนะครับ ก็คือหมูแดงนั่นเองนะครับ I like egg noodles with red pork. คำต่อมาสิ่งของที่พกติดตัวนะครับ คำนี้เห็นบ่อยในห้องน้ำในสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ คือ belongings belongings ไม่ใช่ belonging นะครับ ng ตรงนี้เป็นงองูนะครับ belongings มี s ด้วยนะครับ เป็นพหูพจน์เสมอ belongings สิ่งของที่พกติดตัวนะครับ belongings ฉันคิดว่าฉันลืมของไว้ที่ออฟฟิศนะ พูดว่า I think I forgot my belongings in the office. I think ฉันคิดว่า I forgot ฉันลืม my belongings ของส่วนตัวของฉัน in the office ไว้ที่ออฟฟิศนะครับ สังเกตว่าเป็น the office นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสระที่มีเสียงออ่างนะครับ the office. I think I forgot my belongings in the office. เดี๋ยวฉันไปเอาของก่อน ภาษาอังกฤษพูดว่า I'll go get it. I'll go get it. I'll นี่มาจาก I will นะครับ พูดสั้นๆว่า I'll. I'll go get it. ฉันไปเอาของก่อน เจอกันข้างล่างนะ พูดว่า See you downstairs มี s นะครับ บันไดไม่ได้มีขั้นเดียวนะครับ บันไดมีหลายขั้นถูกไหม See you downstairs หมายถึงว่าไปเจอกันที่ชั้นล่างนั่นเองนะครับ I'll go get it. See you downstairs. คำสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นพหูพจน์พูดยังไงครับ Thanks. Thanks. Th นะครับ Thanks. Thanks อันนี้เติม s นะครับ Thanks ไม่ใช่ thank you นะครับ Thanks เฉยๆนะครับ เติม s เสมอนะครับ ถ้า thank ไม่เติม s จะเป็น thank you. Thank you นะครับ ถ้า thanks คำเดียวต้องเติม s เสมอนะครับ Thanks. Thanks. ขอบคุณสำหรับกาแฟนะ พูดว่า Thanks for the coffee. Thanks for the coffee. ขอบคุณสำหรับกาแฟนะ หรือ thank you for the coffee ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด thanks เฉยๆเนี่ยต้องมี s เสมอนะครับ Thanks for the coffee หรือ thank you for the coffee. ถ้าจะบอกว่าขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะ พูดว่า Thanks for your subscription. Thanks for your subscription. ขอบคุณที่กดติดตามช่องของเรานะครับ Thanks for your subscription หรือ thank you for your subscription นั่นเองนะครับ ขอแตะปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้กัน และกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และขอให้สนุกกับการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ